ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขูสุขคนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมนะครับวันนี้เอ่อเดินทางมาที่บ้านหนองแคนใหญ่นะครับอยู่ห่างจากอำเภอเลิงนกทาห่างจากบ้านพี่หมวยประมาณ ประมาณสิบโลเนี่ยแหละพี่น้องครับผม วันนี้มาพา เอฟ ซี มาดูที่ ต้นตะเคียนนะครับผมตั้งอยู่บ้านหนองแคนนะครับต้นตะเคียนพี่น้องครับนี่ครับผมมาถึงแล้วมีงูอยู่ต้นตะเคียนครับพี่น้องโอ้โห เฮ้ย อยู่ใส่อะอยู่ใส่หมวย
มันไปแล้วเพิ่นเข้าไปโคนละนั่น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 เห็นแต่โตนั่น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 
ใช่ล่ะ งูงูงู
นั่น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 เข้าไปแล้ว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 ตัวดำดำน่ะ
งูอยู่ในต้นตะเคียนใช่ล่ะ ใส่
นั่นนั่นนั่นเห็นแต่หางตัวดำดำน่ะ
ใส่ใส่ดำดำ หางใส่
นั่นเห็นแต่หางนั่นคือเลื้อยเข้าไปแล้ว นั่นน่ะ
มีหางอยู่มันบ่
นั่นน่ะค่ะนั่นน่ะหางนั่น
เดี๋ยวเราซูมก่อน
นั่นน่ะเห็นหางไหม
โชคหมานหมาน
โผล่โผล่โผล่
ใช่ใช่เยอะกี้
นั่นนั่นน่ะเลื่อยเลื่อยเข้าไปแล้วเลื่อยเข้าไปแล้วพ่อเลื่อยเข้าไปแล้วเลื่อยเข้าไปแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็นเข้าไปในโกนแล้ว
เห็นบ่วันหนึ่งหัน
เห็นหนูน่ะเห็นเง่าซ้ำพี่
ย่ามีมันบ่
แมน
โอ้โห
นั่นลำต้นเพิ่นจะอยู่หัน
อืม อีกสองท่อนแมันบ่
แมน ลำต้นเพิ่น
โอ้โห
ใหญ่แห้งจนแมคโครเอาขึ้นบ่ได้
อันนี้คือแบบว่าเพิ่น เพิ่นใหญ่แห้งนะครับ แมคโครเอ่อใส่แมคโครเอาขึ้นอันเท่าไหร่ก็
น่าจะเอาขึ้นเทื่อสองเทื่อพุ่นเหรอจังได๋
ใส่แมคโครเอาขึ้นเทือสองเทือพี่น้องครับจนจน
จนแมคโครเอาขึ้นบ่ได้นะว่าเทื่อแรก
จนแมคโครอัน เออจนบอกไงว่าจนแมคโครห่างนะครับนี่ อันนี้อีกสองท่อนนะครับเอาออกจากขึ้นจากหนองน้ำนี่พี่น้องครับโอ้ นะครับเป็นบุญบารมีอีหลีที่ได้มาเจอนะครับบ้านหนองแคนนะครับเนี่ยต้นแคนต้นตะเคียนครับพี่น้องครับผม นี่นี่พี่น้องนั่นนะครับผมป้ายบ้านหนองแคนใหญ่อยู่อำเภอของพี่หมวยนะครับอยู่อำเภอเลิงนกทานะครับผม
ใหญ่
อยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ เจ็ดกิโล
สิบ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 สองสิบสามโล
สิบสอง สิบสามกิโลนะครับผมตรงนี้ก็คือต้นตะเคียนตรงนี้จะมีประวัติที่ไปที่มามั่นก็คือว่าแต่ก่อน เพิ่นอยู่ในหนองน้ำนะครับผมเพิ่นอยู่ในหนองน้ำแล้วทีนี้ ชาวบ้านเพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อสองปีที่แล้วนะครับแล้วก็ ล่มมันบ่ ลูกแล้วก็ล่มลูกแล้วก็ล่มนะครับ นี่เป็นต้นตะเคียนของแท้เลยครับพี่น้องครับนี่
เพิ่นเพิ่นเอาขึ้นมาตั้งไว้แล้วก็ล้มลงไปอีก
อันนี้ส่วน
เอาขึ้นมา
ตี
ของเพิ่นนั่นเลยนะ
ตั้งไว้แล้วก็เอาล้มลงไปอีก
ส่วนลำต้นเพิ่นน่ะเห็นบ่
เอามาตั้งไว้แล้วก็ล่มลงไปอีกมันบ่
ประมาณนั้น
อ๋อ
จะอยู่ในหนอง
แต่ก่อนอยู่ในหนองน้ำตรงนี้แต่ว่าชื่อบ้านหนองแคนเนี่ยก็คือต้นแคนนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ต้นแคนนะครับภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะต้น
ต้นตะเคียน
เออต้นตะเคียนนะครับนี่แหละครับพี่น้องตะเคียนของแท้แน่นอนเลยครับ
เกิดมาก็คือเห็นต้นตะเคียนอยู่ในในนั้นเลย
อืม ใส่ละงูใส่ละบัดนี้
ใช่แต่ว่าเขาไปข้างในแล้วแม่นค่ะเขาไปง่ายต้น
เป็นเขาไปข้างในแล้วเนาะ อืมเดี๋ยวนี่แหละเพิ่นก็เลยซื้อว่าตั้งชื่อว่าบ้านหนองแคนเพราะว่ามีหนองน้ำอยู่ข้างหน้าหมู่บ้าน แต่ก่อนเพิ่นอยู่เอ่ออยู่ใต้หนองน้ำนะครับ หลายปีแล้วเพิ่นว่าอยู่อยู่กลางน้ำ
กลางหนอง
ผู้เฒ่าผู้โถเขาเกิดมาเจ็ดสิบแปดสิบปีเกิดมาเพิ่นก็เห็นเลยเพิ่นว่า นะครับ อันนี้บูมน้อยก็ไปสอบถามคนแก่ที่อยู่ในหมู่บ้านมาแล้วนะครับ นี่นะครับ พี่น้องต้นตะเคียนนะครับโอ้สาธุนะครับ เป็นบุญบารมีนะครับมา
ใหญ่มากอันนี้ของแท้
เออ
คือบ่ขึ้นออก ออกมาเห็นอีกเนาะงูเนาะ
นั่น โอ้ยคือบอกไม่เห็นเนาะนอนหน่อยเนาะ
จากงูงู งูออกมาบุเมื่อกี้น่ะ
คนนึงหันก็ทายบ่ทันซั่นบ่
บอ ไม่บูมสายตาไม่ดีพอเพิ่นสายตาสั่นแต่ว่าที่จริงน่ะทำเมื่อกี้น่ะซูมมาใส่ต้นน่ะจะเห็น
งูเนาะ
แมน
โอ้แต่ว่าเจ้าเห็นเต็มๆแล้วมันบ่
แมนเห็นงู
โอ้นี่แหละพี่น้องต้นตะเคียนอยู่บ้านหนองแคนอำเภอเลิงนกทายโสธรนะครับแต่ก่อนอยู่ในหนองน้ำนั่นแหละครับเพิ่นน้องก็เอาขึ้นมาบางสองปีแต่ว่าเพิ่นนั้น เอาเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ขึ้นลุกไอ้ล่มลงไปเองครับแล้วก็เอามาตั้งไม้แล้วก็ล่มลงไปอีกพี่น้องครับนี่ก็คือประวัติคร่าวๆนะครับต้นตะเคียนนะครับสำหรับ เอส ซี เอฟ ซี ท่านไหนที่อยู่ยโสธรนะครับที่จะเดินทางมาดูมาขอเพิ่งบุญบารมีเพิ่นก็ได้นะครับผม อันนี้เรามาถ่ายไว้ด้วยความที่เราเป็นคนเลิงนกทานะครับกะคงจะบ่ได้มีปัญหาอย่างเนาะแต่ถ้าเกิดว่าจะมาเป็นจริงเป็นจังนะครับ ก็ แนะนำให้เข้ามาหาผู้นำหมู่บ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าจะจะร่วมเอี้ยงก็เขาเอิ้นนั่นก็
บูรณะ
บูรณะ นั่นแหละครับผมยังไงก็แวะมาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตามด้วยนะครับนี่ครับพี่น้องหมู่บ้านแคนใหญ่นะครับ แวะมาดูกันได้นะครับ ผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับสวัสดีครับผม